แบบทักษิณผลที่ออกมาจึงเป็นเช่นนี้นี่เองอย่างไรก็ตามผมก็ให้กำลังใจนะ มีวิธีแก้ไหมมีนะครับแต่พรรคการเมืองทั้งสามพรรคในอนาคตถ้าประเทศเดินไปแบบนี้ก็จะสู่จุดจบเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเมือง คือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการล่มสลายของพรรคการเมืองหลาย พรรคการเมืองเลยนะครับหลังจากที่เคลื่อนไหว ทางการเมืองผิดพลาดนะครับวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด นะครับทำให้พรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ของไทย
สะท้อนให้เห็นครับความชัดเจนว่าในท้ายที่สุดครับสสกลุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่นำโดยคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ที่ปรากฏทั้งตัวคุณพ่อคุณสันติแล้วก็คุณลูกครับก็คือคุณ พัฒนาพร้อมพัฒน์ครับ เนี่ยย้ายสังกัดไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยชัดเจนแล้วนะครับ คุณอนุทินเนี่ยเป็นคนออกโรงมายืนยันนะครับ หลังจากที่มีการปรากฏภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นภาพของสองพ่อลูกครับโชว์ใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยพร้อมแนบเงินค่าสมัครสมาชิกครับจ่ายเป็นเงินสดครับ ไม่ได้จ่ายเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับจ่ายเป็นเงินสดนะครับ นี่สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกของพรรค ภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจริงเมื่อมีข่าวคราวนี้มีภาพนี้ปรากฏออกมาเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติไม่ใช่ถือว่าเป็นสิ่งที่พลิกจากความคาดหมาย เพราะถ้าย้อนกลับไปไม่นานครับ คุณสันติเนี่ยเคยไปนั่งกินข้าวกับคุณอนุทิน และในวงกินข้าวเนี่ยยังมีบุคคลสำคัญครับอย่างคุณเนวินชิดชอบครับนี่เป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย และยังมีแกนนำอีกหลายคนในพรรคครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนี่แม่ทัพใหญ่ภาคใต้ คุณทรงศักดิ์ทองศรีนี่ก็บ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ร่วมวงอยู่ด้วยครับ นี่สะท้อนให้เห็นครับว่าเป็นเหมือนกับการมัดจำเอาไว้ล่วงหน้านี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ เพราะฉะนั้นครับภาพสองภาพที่ปรากฏนี่ มันสะท้อนชัดเจนครับว่าตอนนี้กลุ่มสสจังหวัดเพชรบูรณ์ของคุณสันติพร้อมพัฒน์ ชิ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนี่ลุงป้อมจะพยายามที่มัดใจคุณสันติ ยอมที่จะให้คุณสันติมารับตำแหน่งสำคัญครับก็คือตำแหน่งเลขาธิการพรรคสลับกับอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันครับที่ให้ไปเป็นรองหัวหน้าพรรค หวังที่จะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับ แต่การชิ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรคภูมิใจไทย มองแล้วมันก็ไม่ได้ปกติสำหรับนักการเมืองในบ้านเรานะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมองข้ามช็อตครับก็จะมองดูทิศทางลมครับ มองไปอนาคตข้างหน้าครับ ว่าไปอยู่กับใครไปอยู่กับพรรคการเมืองไหนจะมีโอกาสทองมากกว่ากันนะครับ นะฮะสำหรับกลุ่มกับกลุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์ของคุณสันติเนี่ยแน่นอนที่สุดครับคงไม่ได้มองเพียงแค่ การปักธงสสยกจังหวัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่คงจะมองไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยครับอย่างน้อยที่สุดตำแหน่งทางการเมืองตำแหน่งรัฐมนตรีในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า น่าจะต้องมีในส่วนของคนจากกลุ่มเพชรบูรณ์
การอภิปรายของผู้นำฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ผมรู้สึกผิดหวังนะฮะผิดหวังมากเพราะว่า ไปพูดวนอยู่ เรื่องในอดีตครับ พูดถึงเรื่องการรัฐประหารนะครับ พูดเหมือนกำลังติดลมอยู่กับรัฐบาลลุงตู่ รัฐบาลที่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยอยู่ในรัฐบาลนั้นมาก็เห็นว่าเราก็ทำ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ จนวันนี้คนยังคิดถึงรัฐบาลลุงตู่อะว่าดีรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะฮะ แต่ ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย หัวหน้าพรรคประชาชนยังติดลมนะเป็นแผ่นเสียงตกร่อง พูดถึงรัฐประหารอยู่นะครับซึ่งปัญหาวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐประหาร มันเป็นความผิดพลาด บกพร่องต่อหน้าที่ของนายกพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงเลย กลับไปพูดโทษรัฐธรรมนูญ ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา ทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองนะครับไม่ใช่เกิดจากรัฐธรรมนูญ จริงๆวันนี้รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยนะฮะ เป็นรัฐธรรมนูญที่ช่วยแก้ปัญหานะครับเพราะนายกแพทองธารเนี่ยทำผิด นะครับและรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ถอดถอนออกไปซึ่ง ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ นั้นอย่าโทษรัฐธรรมนูญครับ โทษที่นักการเมืองและอย่าติดหล่มนะฮะต้องฝากเรียนไปถึงผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชน นะครับอย่าติดหล่มกับอดีต นะแผ่นเสียงตกร่องคิดแต่เรื่องรัฐประหารโทษประชาโทษประชาธิปไตยโทษ รัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดปัญหาประเทศไม่ใช่ครับ ปัญหาอยู่ที่นักการเมืองครับอยู่ที่พวกท่านเนี่ยครับทำงานให้ดี อย่าให้มีปัญหา
ดูดูเหมือนเขายังฝังใจกับเรื่องของรัฐประหารอยู่ตรงตรงนี้
ก็ผมก็ผมดู อภิปรายของเขาเนี่ยเขายังเหมือน เอาไปรัฐบาลลุงตู่อยู่เลยอะ อย่างนึกว่านี่รัฐบาล อนุทินแล้วนะไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่แล้วนะ ยังพูดถึงรัฐประหารอยู่เลย ก็เข้าใจครับเพราะว่าในอดีตนะพรรคนี้เขาเติบโตมากับการโจมตีรัฐประหาร นะครับโจมตีทหารนะครับต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารซึ่งก็เป็นอุดมการณ์ของเขาผมไม่ขัดข้องอันนั้นเป็นเรื่องของท่านแต่วันนี้มันไม่ใช่ รัฐบาลลุงตู่ไม่เกี่ยวแล้วครับ รัฐบาลอนุทินก็พูดที่นโยบายนะครับพูดที่เรื่องพวกนี้ปัญหาของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่แหละของพรรคเพื่อไทยพรรค ภูมิใจไทยเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับไม่เกี่ยวกับรัฐประหารแล้วครับ มันเป็นเสียงตกร่องเกินไปแล้วผมว่านอกจากก้าวข้ามแล้วครับ
อืม
นี่ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของนักการเมือง ที่เป็นสสเขตเลือกตั้ง
อืม
นะคือเขาต้องเล็งผล ว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งเพราะถึงเขาไม่ได้เป็นสสเนี่ยเขาก็หมาตัวนึง
ค่ะ
พูดตรงๆแบบนี้นะ <coughs> ไม่ใช่ผมพูดเขาอะพูดกันเองอย่างนี้เลย
ค่ะ
โดยเฉพาะบางพรรคเนี่ยคุณไม่ได้เป็นสสเนี่ยนะ คนในพรรคเขาไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรคุณเลยเพราะฉะนั้นเขาต้องดิ้นรนนะการดิ้นรนมันก็มีสองอย่างอันที่หนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
มันต้องมีกระสุน อันที่สอง ก็ต้องได้รับความพรรคนั้นต้องได้รับความนิยมด้วยประกอบกันอาจจะกระแสนิดหน่อย
กระสุนกับกระแส
แต่รอบนี้ กระสุนจะเยอะกว่ากระแสละรอบนี้
รอบที่แล้วมันกระแสเยอะกว่ากระสุน
กระแสมีแต่กระสุนก็เยอะแต่ว่ากระแสมีบทบาทพอสมควร
อ๋อ แต่รอบนี้จะเป็น
กระสุนมากกว่าผมคิดว่านะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะเห็นการอพยพของฝูงเวนเดบิสจากทุ่งเซเรนเกติประเทศแทนซาเนียไปทุ่งมาไซมาราประเทศเคนยา
ค่ะ <chuckles> ไปเปรียบเทียบ
แต่ว่ามันต้องผ่านแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำมาไซ
อ่า
ไอ้ตรงนั้นมันมีจระเข้อยู่
ค่ะ
เออมันจะคอยงับระหว่างทางที่อพยพอ่ะ
โอ้เห็นภาพชัดดีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะ
มันก็จะมีขวากหนามและอุปสรรคยากๆหน่อยนะอาจารย์ค่ะ ถ้าไม่สำ
พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ นะครับกำลังจะสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ของไทย เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับตอนนี้ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์แตกเละ นะครับผู้บริหารเก่าก็กันเกม ไม่ให้คนเดิมกลับเข้ามาอย่างคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะมาเป็นหัวหน้าพรรค ความขัดแย้งในพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่ เสี่ยต่อลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค นะครับหลังจากที่มีการพ่ายแพ้ ในการโหวตสนับสนุนให้ชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรีของทางฝั่งเพื่อไทยและทางฝั่งเพื่อ ทางฝั่งทักษิณ สิ่งที่ตามมาคือพรรคประชาธิปัตย์ แตกเละ นะครับตำแหน่งรัฐมนตรีก็ล่วง ไปต่อไม่ไหวเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับยากที่จะได้กลับมา เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์จริงๆแล้วเนี่ย มีความพยายามจะยุบพรรคประชาธิปัตย์หลายต่อหลายครั้ง นะครับพรรคประชาธิปัตย์ตั้งตั้งแต่วันที่หกเมษายน นะครับเป็นต้นมาคือวันจักรีเป็นพรรคการเมืองคู่ราชวงศ์จักรี แต่ปรากฏว่าปัจจุบันมีนักการเมือง พรรคการเมืองที่เข้าข่าย เป็นนักธุรกิจการเมืองนำพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคการเมือง คู่ราชบัลลังก์ ไปทำการเมืองในรูปแบบของธุรกิจการเมือง ผมฟันธงได้เลย ใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับ ผมได้รับสัญญาณมาแล้ว คนในพรรคประชาธิปัตย์ ที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์พรรคการเมืองคู่ราชบัลลังก์เป็นแบบนี้ ถูกเช็คบินแน่นอนฟันธงเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ที่กระทำนะฮะเป็นปฏิปักษ์ นะฮะและไปเข้าร่วมกับฝ่ายล้มล้างการปกครองเจอดีแน่ฟันธงได้เลยนะครับและอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ ผมว่ายากที่อยู่ต่อ นะครับทั้งผู้บริหารเก่า ทั้งผู้บริหารใหม่ นะครับตอนนี้ไปไม่ได้ละสังคมไม่ยอมรับนะครับที่ผ่านมาท่านไกรสรตันติพงศ์นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนมาโดยตลอด หลังจากพ้นท่านไกรสรตันติพงศ์ไป พรรคประชาธิปัตย์ก็เละตุ้มเป๊ะเละเป็นโจ๊ก จนกระทั่งจนถึงปัจจุบัน ส่วน พรรคพลังประชารัฐ หรือพรรคของลุงป้อม ตอนนี้ปรากฏว่า นะฮะ ไปกันหมดละ ขาใหญ่ แต่กระซ่านกระเซ็น รองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค ไปหมด นะไปอยู่กับธรรมนัสบ้าง ไปอยู่กับทาง ภูมิใจไทยอนุทินบ้าง สันติก็ไปอยู่กับอนุทิน <coughs> แห่กันไปคนละทิศละทาง สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการเมืองเกี่ยวข้องกับงูเห่า นะครับ พรรคลุงป้อมเนี่ยเริ่มต้นมีความเข้มแข็ง หลังจากอุตมะนะครับ เป็น หัวหน้าพรรค ต่อมาลุงป้อมมารับสานต่อก็ยังคงเข้มแข็ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลุงป้อมหูเบา และ เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงบางคนนะทำให้พรรค พลังประชารัฐเละ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ หนีหมด กระซ่านกระเซ็นหมด ทิ้งลุงป้อมหมด นะครับถึงแม้ว่า หลังจากมีข่าวทิ้งลุงป้อมกันเป็นแถวเนี่ยขาใหญ่ทิ้ง ก็มีคนไปให้กำลังใจลุงป้อมมุ่งไปสิ่งเดียวฮะหวังผลประโยชน์จากลุงป้อม แล้วก็คนใกล้ชิดลุงป้อมเป็นสำคัญ นะครับ แต่ต้องให้กำลังใจลุงป้อมนะแกก็มีความ รักชาติแหละนะครับแต่ก็ทำการเมืองไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นักนะแต่มีเพื่อนเยอะเป็นคนดี นะครับสำหรับผมผมก็ให้กำลังใจลุงป้อมแล้วกันนะครับและผมก็เรียนแต่แรกว่าสันติไปแล้ว นะโอ้ก็ก็ไปแล้ว นะแล้วก็หลายคนนะที่ลุงป้อมส่งไปเป็นรัฐมนตรีก็ไปแล้วนะไม่ต้องบอกชื่อนะตรอนอเนี่ยก็ไปแล้วไปกันหมดแล้ว นะครับเพราะเขามองว่าอยู่กับลุงป้อมแล้วไม่มีอนาคต นะครับแต่ ผมเรียนย้ำว่าลุงป้อมยังมีอนาคตนะครับอนาคตที่ดีด้วย การเมืองไม่ใช่เป็นอย่างที่คนทั่วไปมองเห็นคนบอกโอ้ลุงป้อมเจ๊งไปหมดแล้วอันนี้ลุงป้อมไม่เจ๊ง ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย บอก จะไม่ได้กลับมาแล้ว อันนี้ไอ้ผมผมเชื่อว่าจริง เชื่อว่าจริงนะครับ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ ผมพูดเรื่องคุณพีรพันธ์หลายครั้งนะ คุณพีรพันธ์ได้โอกาสหลายครั้งมีคนเสนอชื่อคุณพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็คุณพีรพันธ์ก็หวังว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ได้เป็น นะครับ แล้วตอนนี้พรรคของคุณพีรพันธ์เป็นยังไงโอเคเอาคุณชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรคก็คงเป็นทางรอดทางเดียวตอนนี้ นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นยังไงวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนพรรครวมไทยสร้างชาติและมีคะแนนนิยมต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรค เพราะจุดอ่อนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือคุณพีรพันธ์ นะครับเป็นจุดบอด คะแนนนิยมที่มีเป็นหลักนะครับพยายามจะเรียกคนเชิญคนมีอุดมการณ์เข้าร่วมยาก ยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่แม่น ไม่มีจุดขาย นะครับมีโอกาสที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะสูญสลายหายไป คนเดียวจะช่วยได้ตอนนี้ก็มี ชัชวาลคงอุดมหรือพิชัดเตาปูนที่เขาจะพอจะช่วยได้แต่ก็ช่วยได้จะกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมตอนสมัยเหมือนพลเอกประยุทธ์ไหมไม่มีแล้วล่ะ นะครับไม่มีละ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคลุงป้อม ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติหุ้นส่วนไปดูย้อนหลังเลย ประวัติศาสตร์ เก้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมาไม่มีพรรคการเมืองที่เป็นทหารอยู่ได้ยืนยาวเลย ยกเว้นพรรคการเมืองที่ไม่โดนยุบพรรคการเมืองเดียวคือพรรคประชาธิปัตย์ แต่พรรคประชาธิปัตย์ผมเสียดายนะคนดีๆเยอะนะ นะไม่ใช่ว่าคนไม่ดีเยอะแยะนะคนดีเยอะ แต่ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไปทำการเมืองแบบธุรกิจการเมืองไปดูตัวแบบทักษิณแล้วก็ทำการเมืองแบบทักษิณผลที่ออกมาจึงเป็นเช่นนี้นี่เองอย่างไรก็ตามผมก็ให้กำลังใจนะ มีวิธีแก้ไหมมีนะครับแต่พรรคการเมืองทั้งสามพรรคในอนาคตถ้าประเทศเดินไปแบบนี้ก็จะสู่จุดจบเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเมือง คือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ